สาม อ่าวันนี้พี่อ๊อฟจะมาแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมที่ว่า
ใช่
พี่อ๊อฟเล่าให้ลิศฟัง
ปกติผมจะถามพี่
อ่า
แต่วันนี้ผมจะมาแชร์
อ่าครับพี่อ๊อฟ
อ่าเพราะว่า
อืม
ผมได้
อืม
ประสบการณ์จากพี่เยอะ
อืมครับ
อืม ก่อนก่อนถึงจะประสบการณ์เดี๋ยวเราเรา
อืม
ถึงจุดเริ่มต้นก่อนว่าวันที่เราถ่ายคลิปกันแรกๆอ่ะ
อ่าครับอืม
อืม คือตอนนั้นนะผมจะบอกพี่ฤทธิ์ว่าผมอะ
ตันตันใช่ไหม
ไม่ไม่รู้สึกว่า
ท้อท้อแล้ว
เท fail ละ
อ่า fail
ไม่อยากเล่นละ
รู้สึกท้อแล้วใช่ไหม
อ่าคือ คือผมอะเป็นคนที่เล่นหนัก
อืม อืม
เล่นหนักมาก ในเพราะว่าเล่นหนักประมาณว่า หนึ่ง
อืม
หนึ่งเซตละสามท่าพี่ฤทธิ์
อืมอืม
แล้วผมเล่นหกวันต่อสัปดาห์
ครับพี่อ๊อฟ
อืมมันจะได้ ทีนี้ผมรู้สึกว่าเล่นหนักเล่นหนักมากแต่ว่าไม่ไปไหนเลย
อืม อืม
ผมรู้สึกตันมาก
แล้วก็รู้สึกท้อเนาะคือแบบโอ้ยเราทำเยอะแล้วหกวัน
ท้อท้อมาก อืม
อืม
ท้อแล้วก็ ตอนที่ผมมาถ่ายกับพี่อ่ะ
ครับ
ผมก็มาเช็ค recheck ดูว่า
อืม
ที่พี่สอนกับที่ผมทำอ่ะ มันตรงกันหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม
แล้วผมก็จะเอาไปปรับใช้มันมีบางบางบางอันที่มันตรงแต่
ครับพี่อ๊อฟ อืม
บางอันก็ไม่ตรง
อืมอืม
แต่พอเอาไปปรับใช้ก็โอเคครับปรับท่าเล่นเล่นง่ายขึ้นเล่นสบายขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค เห็นผลเลยเนาะ
อืม
โอเค
แต่แต่พูดพูดถึงตอนที่เราตันก่อน
อืม
ว่าผมอะกลับกลับมามีไฟยังไง
อืมอืม
ผมก็เอา
ครับพี่อ๊อฟ
พี่บอกว่าการสร้างกล้ามเนื้อเรามาทำลายมันใช่ไหม
<laughs>
อ่า
อ่าพี่อ๊อฟ
แล้วก็พี่ไม่รู้หรอกว่าผมไปแอบไปแอบส่องพี่ดูดูพี่ประจำมาคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยอ่า
เออเออ ใช่อืม
อ่าสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ
พอ พอไปทำลายใช่ไหม
อืม
มันก็จะฟื้นตัว
อืมมันก็พอพอ
แล้วก็เสริมสร้างใช่ไหม
คือพอมันทำละพอเราทำลายปุ๊บมันก็ต้องพังใช่ไหมพอพังปุ๊บเราก็ต้องไปซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้าง
อ่า อืม อ่าอะไรอะไร
อ่าครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยอ่ะจากหกวันเหลือสี่วันเนาะ
อืม
สี่วันดู เล่นแบบ
สี่วันนี่คือว่าเป้าหมายคือว่าอยากให้แบบร่างกายมันพักฟื้นซ่อมแซมเต็มที่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับหาหาวันที่ว่าเรานอนพักผ่อนเยอะๆอะ
อืม อืม
อ่าแต่แต่ตอนเนี้ยผมเล่นเหลือสี่วันใช่ไหม
ครับ
เราก็มาดูผลอีกทีว่ามันเป็นยังไงเล่นไม่หนักเหมือนเดิมนะไม่ใช่ superset เหมือนเดิมละ
อืม
เป็นหนึ่งท่า สี่เซต
อืม
จบแล้วก็เป็นท่าใหม่
โอเคเป็น back to basic
วน อ่า basic
อ่า
กลับมา basic ใหม่เลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับเดี๋ยว อืม
อืม ทีเนี้ยก็มาดูผล แรกๆก็อาจจะไม่เห็นผลนะมันติดอีกแล้ว
อืม
มันติดที่อะไรวะ พอนอนนอนเอ่อพอเล่นน้อยลงก็ไม่เห็นผลทีนี้เออมาดู
อ่า อืม
มาดูชีวิตประจำวันเรา มันติดที่อะไร
อืม
มาปรับการนอน
อืม
การนอนเพราะว่าหกวันอ่ะบางบางครั้งอ่ะ
ครับ
สามชั่วโมงก็ยังมาเล่นเลยนอนสามชั่วโมง
อืมนอนสามชั่วโมง
เพราะว่าพี่ทิเคยบอกว่า ถ้านอนสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง ก็ไม่ครบมาเวทถ้าเราจะสร้างกล้ามเนื้อนะ
อ่า ครับใช่
อ่า ก็เลยไปปรับใช้ดูเออ เห็นผล
อืม
อันนี้เริ่มเห็นผลแล้ว เริ่ม
อ๋อหมายหมายถึงว่าตอนแรกคือเราฝึกหกวัน
อืม อืม
เราก็เปลี่ยนมาฝึกเหลือสี่วันแต่สี่วันเนี่ยคือ
สี่วันอันนี้
ก็ยังไม่เห็นผล ก็เลยไปปรับ เรื่องอื่นอีกก็คือการนอน
อ่าสี่วันคือสี่วันสี่วันนี่คือนอนไม่
อ๋อสี่วันแต่ก็ยังนอนไม่ดีเหมือนเดิมโอเค
อ่านอนไม่ดี เพราะว่าหาหาวันที่นอนอ่ะไม่ดีมาเล่น
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยผมหาไอ้สี่วันเนี่ยผมหาอาทิตย์ว่านอนดีอ่ะ
อืม
ได้แล้ว
อืม
แล้วก็มาดูผลผลลัพธ์ทีหนึ่ง
อืม
ตอนเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมาแล้ว
จากนอนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเป็นนอนกี่ชั่วโมงครับ
อ่า อย่างต่ำๆเลยนะ
ครับ
แปดชั่วโมงตอนเนี้ย
โอ้แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ต่อวัน
ใช่ครับผมรู้แล้วผมติดตรงไหนก็คือตรงนอนนี่แหละ
อืม อืม อืม
เป็นส่วนที่สำคัญที่พี่เคยบอกว่านอนนอนสำคัญ
อ่านอนสำคัญ
อ่า
<laughs> สำหรับมืออาชีพนะการนอนสำคัญมากเพราะว่าทุกคนควรให้ความสำคัญกับการนอนเพราะว่าถ้านอนไม่ดีเนี่ยคือมันทั้งแบบลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สุขภาพเราด้วยมันแย่ไปหมดเลยคือมันไม่มีอะไรดีเลยครับเพราะฉะนั้น
ครับผม อืม ครับ
การนอนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราต้องดูเป็นอันดับที่หนึ่งเลย
อืม
อืม
ทีเนี้ย พี่กฤษก็จะจะถามมาว่าพี่รู้ได้ไงว่ามันพัฒนาใช่ไหม
อืม
อ่าผมจะบอกว่าตอนเนี้ยการกินผมก็เป๊ะ
อืม
เพราะว่าผมไป
อ๋อคือมาดูเรื่องตารางอาหารด้วย
อ่าผมไปดูตารางที่ ChatGPT ว่าผมต้องควรบริโภคอ่าโภชนาการเท่าไหร่
ครับ อืม แต่ก่อนหน้านี้ก็คือว่าอาหารก็ดีไหมครับหรือว่า
ละเลยบ้างพี่
อ๋อก็คืออาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนตอนนี้คือตอนนี้เราเข้าแชทเลยโอเคครับ
อาจ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าผมจะได้โควต้าที่ สองพันเจ็ดถ้า maintain นะ
อืม
ถ้าเพิ่มจะเป็นสามพัน
อืม
ถ้าลดก็จะเป็นลดไขมันก็จะเป็นสองพันสี่
อืม
อ่า
ครับเดี๋ยว
แล้วตอนเนี้ยกินกิน
อยู่สาม
ตอนเพิ่มอ่ะสามพันพันแคลอรี่
สามพันแคลอรี่ครับผม
อ่าใช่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  ทุกอย่าง ตรงหมด
อืม
ซ้อม
อืม
ไม่มากจนเกินไปเอาที่เราแบบ
อ่า
ที่พี่เคยบอกอะ
ซ้อมแบบพอดี
พอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป
อ่า ครับแล้วก็ดูครับ
ที่ร่างกายเราได้ อ่า
ในการนอน
นอนแปดชั่วโมง
อ่านอนแปดชั่วโมงต่อวันนะครับ
แล้วก็กินตามที่โปรแกรม
อ่าแล้วก็กิน ตามโปรแกรม
อ่า
อืมก็คือตอนนี้พี่อ๊อฟกินอยู่สามพันแคลอรี่เนาะ
ใช่ไอ้ที่ผมรู้สึกว่าไม่เห็นผลใช่ไหมตอนเล่นหกวันอ่ะ
โอเค ครับ
มันมันบวมพี่
อ๋อเล่นหกวันคือเล่นมันเหมือนกับว่า
มันบวม อ่า
มันร่างกายมันมันช้ำอ่ะ
อืม
เออประมาณนั้นแล้วมัน
มันยังไม่ได้ซ่อมเลย
ใช่มันยังไม่ได้ซ่อมมันก็แบบอย่างนั้นแหละมันจะอาการมันจะประมาณนั้นแหละพี่อ๊อฟอืม
อืม อ่าแต่ทีเนี้ยอันเนี้ย ที่เห็นผลเลยนะ กล้ามหน้าท้องไม่ได้เล่นเลยแต่มันชัดขึ้น
อืม
กล้ามเนื้อแน่นขึ้น
หมายถึงว่าณตอนนี้เนาะ
ณตอนนี้ครับ
อ่าตอนนี้ที่เราปรับทั้งการฝึกที่พอดีแล้วก็การนอนที่เต็มที่แล้วก็การกิน
อืม ใช่
อืมก็คือตอนนี้หุ่นเราดีหมดเลยทั้งกล้ามเนื้อพัฒนาความสดชื่น
ที่เห็น อ่า
อ่าแถมท้องมาอีกคือไขมันลง
แล้วพี่เล็กก็ อืม ยังไม่ได้เล่นหน้าท้องเลย
เออกินสามพันแคลอรี่นะแต่ไขมันลงเออคือกินเยอะเยอะขึ้นแต่เอ้ยทำไมไขมันลงวะ
ใช่ ใช่ อ่าผมจะถามพี่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเพราะอะไรพี่
เออ ครับ มันเป็นเพราะว่าเรา เขาเรียกอะไรทำกล้ามเนื้อดีอืมเพราะถ้าว่าเราทำกล้ามเนื้อหายเนี่ย
อื ม
มันก็แบบตัวเผาไขมันแล้วมันก็หายไงพี่อ๊อฟ
ที่เขาเรียกว่าเตาเผา
ใช่กล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมัน
อ่า เตาเผานะครับ
อ่าครับถ้าว่าเรามีกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นอ่าร่างกายก็จะเผาพลังงานเยอะขึ้น
อืม
ก็คือยิ่งมีกล้ามเนื้อหุ่นยิ่งดีครับอืม
ก็นั่นแหละครับถ้า ที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือจะบอกก็คือถ้าเราติดตรงไหนอ่ะให้ถามผู้รู้
อ่าใช่
อ่าคือถ้าเราเป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะเราก็จะวนในอ่างอย่างนั้นเนี่ย
เราก็ถามก่อน ใช่ครับเราต้องเปิดใจเรียนรู้ครับ
<laughs> ครับผม
สำคัญมาก
อืม
อืม
ก็คือ ที่ผมอะมาถามพี่ดิษเนี่ย
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อืมใช่ปรึกษาได้จริงๆอะทุกคนแบบมีแบบติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็ปรึกษา
เออ เออ เออ
ดีได้เลยก็คือ
ที่คุณคุณผู้ชมก็ดูเนี่ยเขาอาจจะถามว่าวิพี่เสียตังค์ป่ะเนี่ย
ใช่ เออ
ผมไม่เสียนะ
เออไม่เสียใช่
เออ อืม
อืม
คือแค่แค่ถามเขาเฉยครับเราก็ไปปรับใช้ใน
ใช่ มันก็ปรึกษาไงใช่ปรึกษาเอ้ยเราติดตรงนี้ติดตรงนี้ควรจะแก้ยังไงอะไรแบบเนี้ยครับใช่
อืม อ่าลองลงมือทำก่อน
ใช่แล้วก็นำไปปรับใช้
อ่า ลงมือทำก่อนถ้ามันติดตรงไหนก็มาถามพี่พี่เขา
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาษา
อืม
คนติดเกมก็ เหมือนเราไปตีมอน
อ่า
เดี๋ยวมันติดตรงเนี้ย
<laughs> ครับพี่อ๊อฟอ่า
มอนไม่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 ชนะสักทีมันมันขาด item อันเนี้ย
เออ ครับ ใช่
อ่าเรา
ต้องขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าเราต้องไปหา item อันเนี้ย
อืม ครับ
แล้วตอนนี้ผมหา item นั้นอะเจอแล้ว
อืม
อืมแล้วผมตีมอน
มันเลยทีนี้เล่นมัน
มันมากตอนเนี้ย อืม
เออดีใจด้วยครับพี่อ๊อฟ
เดี๋ยวมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ว่านอนเยอะแล้วอะที่พี่ที่บอกว่าระบบประสาทอะถ้านอนน้อยอะมันจะล้า
อืม อืม มันจะล้ามันจะมุ้ยมันจะแบบโอ้แบบไม่อยากทำอะไร
อ่า อืม
มันจะง่วงนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แต่ทีเนี้ยผมผมปรับการนอนใช่ไหมปรับระบบประสาทผมดีมาก
เออ อืม คือ
อืม
ทุกอย่างมันดีหมดอะ
ใช่ครับ
ยอบการนอนนี่คือสุขภาพดีคือทุกอย่างมันดีหมด
อืม
อืม
ดีมากพี่
ครับยอบ
คือตอน ผมมาอยากจะบอกวันนี้เพราะว่า ผมรู้สึกดีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วผมอยากจะ
อ๋ออยากจะแบ่งปันนะ
แบ่งปันตั้งแต่เมื่อเช้าละ
อยากแบ่งปันเรื่องราวดีให้กับทุกคนดีครับพี่ออฟใช่เรามาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันครับใช่
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ เพราะนั่นแหละถ้าเกิดว่า น้องๆคนไหนอ่ะ
อืม
เอ่อพี่ฤทธิ์ก็มีแอดผมในในในคลิปใช่ไหม แท็กแท็กผมเข้าไป
อ่า ครับ
คือถ้าไม่กล้าถามพี่ฤทธิ์ก็ถามผมก็ได้
เออใช่
ตอนนี้ผมพอจะมีความรู้นิดนึง
<laughs> ระดับหนึ่งแล้วนะโอเคใช่
อ่าระดับหนึ่งระดับหนึ่งเพราะอ่าแต่จริงๆถ้าอยากถามก็ถามพี่ก็ได้แหละ จะได้จบเลย
ได้ครับ ใช่
อืม
ก็คือถามถามใครก็ได้ครับเออที่แบบว่าเขารู้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืมให้เขาแบบว่าเออคอยแนะนำให้เรามันก็จะทำให้เราไปได้ถูกทางมากขึ้น
ครับเพราะว่าสมัยก่อนผมก็เล่นสามชั่วโมงนะ หนึ่งวันหนึ่งวันนะ
หนึ่งวันสามชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เหลืออะไรครับ
อ่า เต็มที่นะ
อืม
ชั่วโมงสิบถึงยี่สิบไม่เกินชั่วโมงครึ่งอ่ะ
อ่าประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
อืมประมาณนี้
อ่าส่วนส่วนตัวลิก็ฝึกประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนี้เออใช่
แล้วจากจากสามชั่วโมงนะครับพี่ออฟสามชั่วโมงอ่ะ พอเปลี่ยนเป็นชั่วโมงครึ่งนี่ผลลัพธ์แตกต่างกันไหม
แตกต่าง
อืม
เรื่องการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะการตื่นตัวถ้าถ้าคนเล่นหนักๆนะผมผมเชื่อว่าจะมีเหมือนผมถ้าเล่นหนักๆสามชั่วโมงน่ะตื่นตัว
นอนไม่หลับ อืม
ตรงเนี้ยมันจะตื่น
อืม
เนี่ยเนี่ยสมองเรามันตื่นมันจะนอนไม่หลับพี่
ตามจะนอนไม่หลับนะครับ
ใช่ถ้าคนเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์มา
ใช่ใช่คอมเมนต์มาได้เลยครับผม
<laughs> อืมเพราะว่าผมเป็น
อืม
ถ้าเล่นนานๆนะ แล้วมันจะทำให้เราล้าด้วย แล้ววันต่อไปเราก็ต้องมาซ้อมอ่ะ
อืม
มันจะไม่ต่อเนื่องอะพี่ หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าคนแบบว่า
ครับหมายถึงว่า
เหมือนตอนเนี้ยผมผมเข้าโปรแกรมที่ว่า ถ้านอนน้อยผมจะไม่มาซ้อมไง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเยอะอะเล่นเยอะแล้วมันนอนไม่หลับอะเราทำมันทำให้เรานอนน้อย
อืม
มันจะมาซ้อมต่อเนื่องไม่ได้ เหมือนผมอะซ้อมต่อเนื่องสี่วันใช่ไหม
ครับ
มันจะขาดขาดกันเกินเนี่ย
บอกหมายถึงว่ามันจะมาได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ครับพี่อ๊อฟ
เพราะว่าผมต้องเล่นสี่วันเพราะว่าตารางชีวิตผมอะมันมันมันจะมีนอนได้เยอะเนี่ย สี่วันแค่เนี้ย
อืมอืมอืม
แค่นั้นแหละ
ครับพี่อ๊อฟ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องแบบปรับให้เข้ากับการใช้ชีวิตของตัวเราเนาะของแต่ละคนเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็คือชีวิตแตกต่างกันออกไปแล้วก็เออพยายามนำไปปรับใช้ก็บริหารให้มันเข้ากับ
อืม ใช่ครับ อืม
ตัวเราเออเหมือนกับว่าลองและเลือกในทางที่เหมาะสมกับตัวเราดีที่สุด
ใช่ครับ อืม
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ดิษ
โอเคขอบคุณมากครับพี่อ๊อฟ
ขอบคุณมากพี่
ครับ
ปลดล็อกหลายอย่าง
อืมปลดล็อกหลายอย่างเลยเนาะโอเคดีใจกับพี่ออฟด้วยครับได้ฟังแบบนี้ก็ชื่นใจที่แบบว่าเออเราก็แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพี่ออฟแล้วก็ทุกๆคนนะครับผม
ใช่ครับเรื่อง ครับ อืม ใช่
อืมถ้าเกิดใครติดปัญหาตรงไหนก็ปรึกษาผมได้ครับอิดรีสยิมระยอง
นี่ อืมใช่ใช่ใช่
ยินดีต้อนรับทุกคนครับผมแล้วเจอกัน
ครับ